ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างตั้มกกอกแล้วก็มาตาม <laughs> เจ้าคุณกลับบ้าน
เล่นเล่นสไล
ตานนท์ไม่หลับ
เล่นเด้งดึงครั้งเดียวเองแล้วก็เก็บตังค์ไว้พอพอสามทุ่มก็มาซื้อข้าวว่าหิวรวมตังค์กัน
เออ เดี๋ยวไปเอา เอ่อ ปลาหมึกย่างให้อีป้าก่อน
ทุกคนขอซื้อข้าวด้วย
นี่นะวันนี้นะคะมีการจัดงานนะคะ กฐินสามัคคีนะคะที่บ้านกกตูมนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมา แห่นะคะแห่กฐินนะคะ วันพรุ่งนี้นะคะจะเป็นกฐิน สามัคคีเนาะไม่มีใครเป็นเจ้าภาพนะคะก็คือทุกคนร่วมเป็นเจ้าภาพนะคะเราก็จะมีต้นกฐินของครอบครัวเรานะคะมาร่วม ทอดกฐินนะคะ สมทบเนาะนะคะบ้านกก กกตูมนะคะ เดี๋ยวรอปลาหมึกกับพี่อุ้ยก่อน อ่าแม่ห้างมหาเสน่ห์จ้า
แม่พรุ่งนี้มันจะยังมีอยู่ไหม
ไม่พรุ่งนี้ก็มาแห่ไงลูก
แล้วมันยังจะมีอยู่ไหม
ไม่มีมีแค่คืนนี้
ฮะ
ไปไปเต้น
มีแค่สไลเดอร์เหรอ
เต้นนี่
มันจะมีแค่สไลเดอร์ใช่ไหม
มวนขนาดหน้าห้าน คนเยอะนะคะ ว้าย ว้ายว้าย อะไลฟ์สดไลฟ์สด
ตั้งตามเลย
ไลฟ์สดอยู่เฮิรน
โทรมาโทรมาอันนี้โทรมาอันนี้ สั่งสั่งโดนขึ้นรถครับ ใจโยกขึ้นรถ
จะโยมอ่ะ
ใจโยก
ค่ะ
ตามไปที่ไหน
ไลฟ์สดอยู่เฮิรน
โทรโทรมาเลยโทรมาเดี๋ยวนี้เลย
โทรมาหามันเลย
เดี๋ยวค่อยไปรับ
นะคะนี่นะคะเป็นบรรยากาศนะคะ มือนี่โอ๊ตได้เด้อค่ะ บรรยากาศโอ้ข้างหน้าห้านไหมเป็นตะมวนให้พี่น้องเอ้ยคอยมาในสุด พอลลี่มาในชุดนอนมาตามลูกชายกลับบ้าน <laughs> นะ มาตามลูกชายกลับบ้าน นี่บังน้องนี่ ขึ้นได้บ่หรือพาล้มได้ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อคนในหมู่บ้านเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนในหมู่บ้านนะคะ ก็เลยไม่มีอะไรให้กังวลนะ อ้ายขมวนนะไม่ห่างมาสนีนี่พี่น้องเอ้ย นะ
อยากมีอยากทุกอย่างลองอยากลองเลยผู้สร้างสมได้หาผู้สาวตาโตจะดีในลาสนิท
ไม่ห่างมาหาสนี
ปัญหา ปัญหาก็มีบ่มีปัญหาอย่างเลย คำเอ่ยบัวสาวในห้าง
<laughs> เดี๋ยว
บ่เคยกินเหล้า
<laughs>
มาตัว ด่างก็ต้นครับเนี่ย
ค่ะ ถ้า อา
เดี๋ยวเพิ่งเอว่ผู้สาวเสื้อได้
ถ้าช่างตั้มมานะคะ ก็คงจะไม่ได้ไลฟ์สดอีกสามวันนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ถ้ามาหน้ามาวันนี้ <laughs> เพราะว่าจะกินหนักมากนะคะ
กูอยากเบิ่งผู้สาวเสื้อได้ไปเลย ผู้สาว เจ้าไอ้ผมไปในขอจ้างเศร้าบาทเดียว
จะกินหนักมาก ถ้าสมมุติมาคือมาคืนนี้ก็จะ
ฮะ เอายั่วๆก็ได้ยั่วๆอันนี้ดาวบ้านหกลุงนะฮะ
อ่า ไม่เห็นหน้าช่างตั้มสามวัน นะคะ
เฮ้ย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 
เดี๋ยวเรารอทำบุญพรุ่งนี้แล้วกันนะคะ
เอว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 นี่ไง
เดี๋ยวเราเราจะรอทำบุญพรุ่งนี้นะคะ ร่วมแห่ทอดกฐินนะคะ สามัคคี
นี่แล้วโย
จอจอ
นี่เราโทรหาสร้างตามดู
โทษเองละ
นี่เราเอาเบอร์มาเอาเบอร์มา
มาช้ามาช้าแต่มาชัวร์
ค่ะ เพื่อนฝูงก็ถามหา <laughs> อดได้เลยเด้อมันก็ได้
สาวเสื้อดำ อยู่ใส่ ไอ้แมงมุมบ่
นะคะ
สไลเดอร์เอ้ยได้ได้ถึงได้ไหม
ฟ้าตัว
เด้งหนึ่งอะไรจะกลับแล้วเดี๋ยวรอปลาปลาหมึกย่าง
ชุดแมงมุม
ให้ปลาก่อน
สไปเดอร์แมน
ไปนั่งรอ
สับใจนะสับใจนะไอ้สับใจนะ
ฮะ อะไร
ไปนั่งรอ
รอนี่แหละรอกับแม่นี่แหละ ดอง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  ดอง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 
เนี่ย โอ้ยแมงมุม
ก็จะมีนะคะ บ้านกกอกด้วยนะคะ ที่มาร่วมนะคะ ก็เป็นบ้านพี่เมืองน้องนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว สงสัยแมงมุมใหญ่เบิด
นะบรรยากาศ
สไปเดอร์แมนใหญ่เบิด
วัดอยู่ตรงนี้นะคะวัดอยู่ตรงนี้นะคะ
ไปใส่ไปซักหลายเลยนะ ซักหลายจะมันเบิด
อันนี้เขามาจัดที่ที่ราชพัสดุนะคะ เป็นเอ่อ
ฮะ เออเดี๋ยวจัดให้
เขาจัดทุกปีนะคะ ที่นี่นะข้างวัดนะคะ
ก็ใส่ในห้างมาเลย
ตรงนี้เป็นที่ราชพัสดุนะคะ
ต่อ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  มันบ่พังกะซามันบ่ห่างกันก็ถอยน้อง
มวนเนาะ วงนี่คือมวนแท้
บัวลอยบัวลอยดังพอกันแล้วกันนะ
บัวลอยบัวลอยว่าสัน
และส่งต่อ ไม่ค่อยอมรากันแล้วกันครับบัวลอยบัวลอย วัยรุ่นยังไม่เหนื่อยยังไม่เหนื่อยชูมือมา
เออชูมือมา <laughs> มวนแท้แต่พอลลี่มาในชุดนอนนะคะพี่น้อง ดูจะไม่เหมาะสักเท่าไหร่ถ้าจะไปหน้าหารนะคะ <laughs> จะเปื่อนยากทำไมจากเธอเร็วเกินไป นี่นะคะ ตรงนั้นนะคะจะเป็นอ่าตรงอ่าที่จะเราจะไปโมทนาบุญเนาะนะคะ เป็นเต็นท์นะคะของของทางอ่าหมู่บ้านนะคะ เขาเขาเรียกว่าจุดตั้งกองอ่ากฐินนะคะ ตรงนั้นนะคะ นี่นะคะ พอลลี่มาทำตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วนะคะ แล้วก็พอโมทนาอันนี้เป็นส่วนรวมเนาะตรงนี้เป็นส่วนรวมนะคะ พอโมโมทนาตรงนี้แล้วเราก็จะมีอ่าการทำ อ่าต้นกฐินนะคะ ของแต่ละครอบครัวนะคะ หรือว่าของใครของมันนะคะ มารวมกันอีกทีหนึ่งเขาเรียกผ้าป่าสามัคคีเนาะอ่าโดยที่จะเป็นเจ้าภาพร่วมกันทั้งหมดอะนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการแห่ประมาณอ่าแปดโมงครึ่งถึงเก้าโมงนะคะ แห่แห่จากตรงนี้นะคะ แล้วก็อ้อมหมู่บ้านเนาะ นะคะ อ้อมหมู่บ้านแล้วก็เข้าไปที่วัดน่ะนะคะ ค่ะ มาคุณ ช่างตั้มอยากกินปลาหมึกย่าง ค่ะสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปแค่นี้ค่ะ